สดๆพร้อมกันสองช่องทางครับเกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ เกมเริ่มครับ สารสาสน์เข้ามาเลยครับ โดนด่านเกวียนนี่ข่มแล้วครับตอนนี้ในคอมเมนต์ไลฟ์สด มาจังหวะนี้ โดนไหมโดนโดนไม่โดน เจอเต็มหัวพอดีเลยครับแม่ เข้าไปแล้วแม่บางนิดนึงครับ เป็นสารสาสน์วิเทศครับออกนำด่านเกวียนครับ โอ้ ต้องขอขออภัยครับแม่พอดีเมื่อกี้นี่เดิน บอลยาวๆของด่านเกวียนอย่างเป็นบอลของด่านเกวียนเอาด่านเกวียนได้ ด่านเกวียนมาแล้วด่านเกวียนไปทางด้านขวาของตัวเอง ยังไง ยิงไกลเลยครับ โอ้ยโอ้ย โดนไปโอ้ยไม่ได้ครับ เล่นสั้นๆครับจังหวะนี้เปลี่ยนจุด โอ้ย โอ้โหเกวียนครับ ด่านเกวียนอยู่มา ยังไงโอ้ย โอ้กลายเป็นบอลออกหลังไปเฉยเลยครับโอ้โหไม่ล้ำด้วย ไปแล้วครับสารสาสน์วิเทศโดนเบียดเอาล้มลงไปกรรมการโอ้เป็นฟรีคิกของสารสาสน์ อุ้ยหลอกหลอกยิงเรียบร้อยครับโอ้ กลายเป็นสารสาสน์วิเทศครับยิงออกนำด่านเกวียนวิทยาบีไปแล้วครับ สองศูนย์ ครับ จิ้มจังหวะนี้โดนสารศาสตร์มาอีกแล้วครับสารศาสตร์ผู้รักษาประตูออกไปไม่สุด ออกไม่สุดแบบนี้โดนอีกไหมโดน ไม่โดนครับแม่ เป็นของฝ่ายไหนแล้วครับถ้าเป็นของสารศาสตร์นี่น่าจะจบไปเลยครับแต่ถ้าเป็นของด่านเกวียนนี่ก็ได้ลุ้นกับเวลาที่เหลือโอ้ย เป็นจุดโทษครับโอ้กรรมการมองเห็นอะไรไม่ทราบครับ จุดโทษของด่านเกวียนครับนี่กรรม ยิงเรียบร้อยครับเอาแล้วครับเป็นหนึ่งสองครับไล่มาแล้วครับสำหรับด่านเกวียนวิทยาบีครับ
ตรงไหนเมื่อคืนไม่ได้ดูบอลเชลซี
โอ้ มาใหม่ด่านเกวียนยิงโอ้โห super save เลยครับจังหวะนี้ครับโอ้ บอลไปเข้าทางสารศาสตร์เอาแล้วครับสารศาสตร์สารศาสตร์แทงตรงตรงมาอู้ไม่ทะลุครับ แต่ยังได้ครับจะเป็นบอลของสารศาสตร์ผู้รักษาประตูออกมาไม่เข้าครับโอ้โห สิบห้านาทีสุดท้ายครับในครึ่งเวลาหลัง ของคู่ที่สองครับฟุตบอล PM Cup สองพันยี่สิบสามครับนครราชสีมา ยู สิบหก เปิดมามง ไม่ตรงกรอบครับ เป็นบอลทุ่มของสารศาสตร์วิเทศครับ ทุ่มเข้ามา เจอด่านเกวียนหวดขึ้นมาครับ สารศาสตร์ แหวกสองยังได้ยังไปได้ ยังไปได้ยิง เข้าแล้วครับโอ้ จบไปเลยครับแบบนี้ครับโอ้ กลายเป็นสารศาสตร์วิเทศครับมายิงออกนำสามประตูต่อหนึ่งครับ อืมมาเข้ามือผู้รักษาประตูของสารศาสตร์ครับ กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นสารศาสตร์วิเทศครับเอาชนะด่านเกวียนวิทยาบีไปสามประตูต่อหนึ่งครับ